สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวไอรินพาวงศ์ค่ะ
ผมนายธนดลขันติลมนะครับ
วันนี้เราอยู่กับท่านนายกสุเชษฐ์เฉียงเหนือค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ ท่านนายกนะครับ อยากทราบว่าเทศบาลตำบลจันเขมนะครับ มีพื้นที่ เท่าไหร่แล้วก็ ติดกับ ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้พื้นที่ ที่ตั้งของเทศบาลนะและที่รับผิดชอบอยู่ ก็140,000กว่าไร่
ครับผม
ครับ ทางด้านที่ติด กับ พื้นที่อื่นๆก็ทาง ทิศเหนือ อยู่ติดกับสอยดาวและปะตง คือทิศตะวันออก นะฮะทิศตะวันออกติดสอยดาวปะตงขออนุญาต และทิศเหนือติดกับทับช้าง นะครับแล้วก็ ทางทิศ ใต้ติดกับตำบลคลองโพ ถ้า ทิศ ตะวันตกติดกับอำเภอแก่งหางแมวตำบลขุนซ่อง ครับ แล้วก็อย่างขออนุญาตนะทิศเหนือเนี่ยส่วนหนึ่ง เราติดกับ จังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีนะพื้นที่500ต่อ โอเค
ก็อยากทราบว่าในเทศบาลตำบลจันเขมนะครับ มีประชากรประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มี บ้านที่อยู่ใน เขตของที่รับผิดชอบครับ กี่ครัวเรือน
ตอนนี้ประชากร เป็นประชากรอยู่6,000กว่า 6,000กว่าคนเพราะเป็นเทศบาลขนาดเล็ก นะครับแล้วก็ ครัวเรือน ก็ อยู่ 2,000 กว่าครัวเรือน
ตอนนี้หนูอยากทราบว่าทางเทศบาลตำบลจันเขมมีนโยบายอะไรที่เด่นๆแล้วก็สำคัญบ้าง
ที่นโยบายเด่นๆใช่ไหม ที่จะตอนนี้ก็เรื่อง กำจัดขยะที่เน้นมากนะครับก็กำจัดขยะนี่แต่ก็ยังไม่ถึงกับ100%เพราะเราตอนนี้ไปอาศัย ทิ้งขยะ ในเขตอำเภอแก่งหางแมวเพราะ อบตแก่งหางแมวเนี่ยเขารับ กำจัดขยะเขามีโรงงาน เขาได้งบประมาณมาก็เกือบ300 ล้าน นะครับตรงนั้น
แล้วก็เทศบาลตำบลจันเขมมีปัญหาด้านอื่นๆไหมคะ เช่นด้านงบประมาณการก่อสร้างที่เกี่ยวกับ การไปพัฒนาท้องถิ่น
ก็มีปัญหาเพราะเราเป็นเทศบาลจันเขมเป็นขนาดเล็กกึ่งกึ่งกลางใช่ไหมเพราะงบประมาณนี่ก็50กว่าล้าน50กว่าล้านแต่ พัฒนาจริงๆจะเหลือพัฒนาประมาณ3-4 ล้าน นอกนั้นจะเป็นใช้จ่ายประจำใช้จ่ายทั้งลูกจ้างทั้งนมนักเรียนที่เรานะรวมหมดเพราะตอนนี้โรงเรียน ของ เทศบาลจันเขมก็ที่จะมีอยู่ในสังกัดก็มีแค่โรงเรียนจันเขม อย่างเดียว อะไรต้องมาใช้จ่ายตรงนั้นพวกนม แล้วก็มีศูนย์เด็กเล็กหนึ่ง
แล้วทางด้านบุคลากรในองค์การที่ทำอย่างเงี้ยค่ะมีด้านการขาดแคลนบุคลากรหรือว่ามีบุคลากรไม่พอสำหรับการบริหารงานบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะ บุคลากรก็ ตอนนี้ที่ยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าอยู่ประมาณ 80% เพราะยังขาด ยกตัวอย่างนะบุคลากรของเราอย่าง นายช่างโยธาวิศวะนี่เราไม่มี นะครับ แล้วก็ จะเป็นด้านสาธารณสุข สาธารณสุขนี่คือหนึ่งถ้าเราเปิดกองสาธารณสุข งบของเราก็อยู่ตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่เรามีเจ้าหน้าที่ที่เราแต่งตั้งให้รับผิดชอบแต่ละ กอง อย่างโยธาไม่มีผอ. ไม่มีวิศวะแต่เรามีลูกจ้างประจำที่เขาจบ เราก็จ้างตรงนั้น นะครับ
แล้วแบบว่ามีแนวทางการแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับแบบว่าปัญหาที่เจอเช่นแบบว่าพวกงบประมาณแล้วก็พวกบุคลากรที่ยังขาดแคลนครับ คิดว่า
คือตอนนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของเทศบาลจันเขมเราเป็นเขาเรียกว่า เหมือนไกลปืนเที่ยงใช่ไหมเนาะคืออยู่ไกลคนที่เขาจะมาลง อยู่กับเราเนี่ยพื้นที่เราก็ยัง ไม่เจริญเท่าที่ควร ก็ จะเลือกลงที่เจริญก่อนใช่ไหมบุคลากรเนี่ยอย่างเขาสอบเนี่ย ครั้งแรกก็เลือกเลยว่าจะลงเทศบาลไหน ของนายกก็จะเป็นเทศบาลที่เขาอาจจะคัดเลือกมาเป็นระดับสุดท้าย มาอยู่ประมาณ1 ปีได้ตำแหน่งเขาก็ย้ายกลับ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปัญหาของเทศบาลแต่เรื่องการบริหารจัดการไม่มีปัญหา เพราะเราจะมีลูกจ้างอย่าง กองคลัง ถ้าไม่มีผอ.เรามี บุคลากรของเราเนี่ยลูกจ้างประจำเนี่ยก็คือจบตรีด้านบัญชีมา ความรู้เขา ก็ทำงานได้เพียงแต่ว่าการเซ็นหรือการอะไรเนี่ยการรองรับมันไม่เหมือนเจ้าหน้าที่แต่เราก็สามารถแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของเราอย่างเช่น ปลัดเนี้ยรักษาการสามารถเซ็นได้
ที่อยากรู้เรื่องวัฒนธรรมที่เด่นของท้องถิ่นตำบลจันเขมค่ะว่ามีวัฒนธรรมอะไรที่เด่นๆบ้างค่ะ
คือวัฒนธรรมตอนนี้นะก็ไม่มีอะไรที่จะเด่นมากก็มีวัฒนธรรมชองตอนนี้ก็ บุคคลที่เขารับผิดชอบหรืออะไร บางครั้ง คนที่ทำประเพณีชองเนี่ย น้องโดยมากจะเป็นคนแก่ และคนแก่ก็ เสียชีวิตไปกันเกือบหมดอะน้องคือจริงๆแล้ววัฒนธรรมก่อนจริงๆจันเขมของเราเด่นคือ การแต่งงานของประเพณีชอง
ท่านนายกเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าการแต่งงานที่เด่นของชอง
เขาจะมีประเพณีแบบโบราณใช่ไหมน้องเพราะว่า เขาจะมี รูป วัวควาย อะไรเงี้ยเวลาทำพิธีจะมีการมากระชากแย่งหรือไล่ฝิดเขามีเขาควายจริงๆนะเขามีเครื่องของเขาสวม ตอนนี้ก็มีแต่คนแสดงไม่มี นะครับเขาจะมีเขาเรียก แต่งงานของประเพณีชองเขาเรียกกาตักกาตัก เขาเรียกกาตักลองไปถามของภูตะเคียนทองเขามีเยอะยังพอมีแต่ก็นั่นแหละ นี่คือตอนนี้ สูญหายตรงที่ว่าหนึ่ง คนโบราณเขาคนแก่น้องผู้สูงอายุเขาก็เสียชีวิตไปกันบางส่วนละ ก็ตอนนี้คือวัฒนธรรมของเราอย่างอนุรักษ์ประเพณีคือ ของนายกเนี่ยอนุรักษ์เรื่องลอยกระทง ตอนนี้นะ ประเพณีลอยกระทงหรือรำวงย้อนยุค รำวงย้อนยุคนี่เดิมจริงๆเนี่ยมันยุบหายไป นานนะน้อง ช่วงปี 440 3940 ขออนุญาตเท้าความ
ได้
นายกเป็นผู้ใหญ่บ้าน นายกเรื้อฟื้นประเพณีตรงนี้ขึ้นมาก็เลยทุกวันนี้ลื้อกันมาจนหลายๆตำบลเขาก็ยังทำตามอยู่ เราว่านายกก่อนนี้จะใช้พวกสตรีแม่บ้าน คือไม่ใช่เด็กสาว ใช่ไหมสตรีแม่บ้านแต่งตัวรำวงนี้มาเล่นเพราะถ้าเด็กสาวคือก่อนน้องก็รู้ว่าเขาจะหึงหวงกันใช่ไหมล่ะนี่ก็แล้วทุกวันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์ รำวงย้อนยุค แล้วก็ ลอยกระทงประเพณีลอยกระทงเนี่ย เทศบาลจันเขมเนี่ย จะจัดทุกปี ประกวดลอยกระทงประกวด จะเป็นกระทง ความสวยงามความใหญ่ แล้วก็ นางนพมาศนายกจะประกวดทุกปี คือนายกแล้วแต่เราจะเอาหลากหลายแบบไหนใช่ไหม บางครั้งเนี่ย ลูกสวยน้องเข้าใจนะแม่สวยลูกสวยเดินคู่กันประกวดแต่แต่งเป็นนางนพมาศ ประกวดกันจะทำทุกปี บางปีก็ เทพธิดา หรือเทพธิดาช้างแต่แต่งนางนพมาศเดิน อ้วนใหญ่ใครอ้วนคนนั้นก็ชนะไปคือบางครั้งเราก็ต้องนะเราก็ต้องทำอนุรักษ์ที่ทำทุกปี
ค่ะทีนี้หนูอยากทราบเพิ่มเติมว่าปัญหาของชุมชนนะคะของเทศบาลของจันเขมน่ะ ภายในอนาคตจะมีนโยบายที่มีทางแก้ไหมคะ
คือปัญหาของชุมชนตอนนี้นายกก็ที่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะชุมชนเพราะนายกจะดูแลเรื่อง ถ้า พื้นที่ของเทศบาลจันเขมเนี่ย ทำสวนผลไม้เนี่ย มันตกไปอยู่ประมาณ เกือบ 80% นายกก็ดูแลเขาเกี่ยวกับเรื่อง แหล่งน้ำ แหล่งน้ำเนี่ยพอประมาณเดือนตุลาหลังเดือนตุลาภายอีก2 เดือนเนี่ยน้ำจะเริ่มลง น้ำจะไม่มีขัง ในตามลำคลองแต่นายกใช้รถแมคโคร กักน้ำตามลำคลองเขาเรียกเป็นขั้น ไม่ให้น้ำเนี่ยไหลสู่ทะเลโดยไร้ประโยชน์ และให้ราษฎรเนี่ยก็ดูไปตุน ในสระ ของเขา เพราะนายกจริงๆแล้วก็ มีเครื่องจักรกลคอยบริการอย่างเช่นแมคโคร นะรถโคแล้วก็ ถ้าเป็นหน้าแล้ง นายกก็มีรถเกต เพราะ นายกเนี่ยคือพูดกันตรงๆแล้วเทศบาลจันเขมเป็นขนาด เล็กกึ่งๆขนาดกลางแต่เครื่องจักรกลเราพร้อม เพราะเรามีทั้งรถเกตมีทั้งแมคโครแล้วก็มีรถดำ ที่ดูแลกับพี่น้องประชาชนไม่ให้เขาลำบากมาก นั่นแหละ
ก็คือ ทางเทศบาลตำบลจันเขมก็คือมีนโยบายรองรับการเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่อย่าง
ใช่ อันดับหนึ่งคือ ในพื้นที่เราก็คือเรื่องน้ำปัจจัยต้นๆคือแรกเลย
เพราะว่าของจันเขมในช่วงคิปุนี่ก็คือทำการเกษตรแบบปลูกผลไม้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ ประมาณ 80% ถ้าพูดถึงเป็นป่านะ ถ้าเอาถึงพื้นที่จริงๆป่าก็จะเหลือเกือบ30นะที่30ไม่ใช่อะไรก็เพราะว่าที่ทำสวนนะ 80% แต่เนื้อที่ของป่านี่เขาอยู่ถึง30เนี่ย เขาเรียกเป็นป่าเพราะชายแดนของเรามันติดกับ ป่า5รอยต่อ จันทร์ ฉะเชิงเทราแล้วก็สระแก้วปราจีน นะมันเป็นพื้นที่5รอยต่อ
ค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการบริหารงานของเทศบาลตำบลจันเขมที่ มีท่านนายกสุเนศเฉียงเหนือเป็นผู้ดูแลค่ะ
พวกเรานะครับก็ขอจบการสัมภาษณ์ไปเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วก็ ขอขอบคุณค่ะท่านนายกวันนี้นะคะ
ขอขอบคุณท่านนายกมากๆนะครับ
ครับครับ
ที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์ค่ะ ค่ะ